กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเตรียมจัดการแข่งขันวิ่งเทรลดอยอินทนนท์นะคะเพื่อหวังดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็นักวิ่งทั่วโลกเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานแถลงข่าวในศึก Thailand by UTMB 2021 กิจกรรมวิ่งเทรลที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายศิรภพดวงสอดศรีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมไปถึงดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมงานนะคะ โดยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเห็นประโยชน์สูงสุดของการนำกีฬามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวสามารถกระจายรายได้สู่ชุมชนได้ดีมากค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนาม Thailand by UTMB ที่ดอยอินทนนท์เป็นรายการแข่งขันสำคัญเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่จะใช้ในการเปิดประเทศตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงรัฐบาลเพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นดึงดูดนักกีฬาท่องเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศให้มาร่วมแข่งขันค่ะควบคู่ไปกับมาตรการด้านสาธารณสุขในการจัดการแข่งขันที่ต้องบอกว่าทั้งโลกให้การยอมรับนะคะ พร้อมกันนี้ตั้งเป้าหมายด้วยค่ะว่าให้สนามวิ่งเทรล Thailand by UTMB ยกระดับมาตรฐานเป็นอันดับหนึ่งของวงการวิ่งเทรลในเอเชีย สำหรับปีนี้นะคะในศึกวิ่งเทรล Thailand by UTMB กำหนดแข่งขันแล้วค่ะวันที่ 9-12 ธันวาคมนี้จะแข่งขันกันทั้งหมด 5 ระยะทางคือ 168 กิโลเมตร 107 กิโลเมตร 54 กิโลเมตร 23 กิโลเมตร แล้วก็ระยะสั้นคือ 14 กิโลเมตรด้วยกันถ้าใครสนใจสามารถสมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้นะคะที่ www.thailandbyutmb.com ค่ะก็จะแข่งขันวันที่ 9-12 ธันวาคมนี้แล้วค่ะ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศ